ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม แล้วก็เอฟซีที่น่ารักทุกๆ ท่านเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้มาสวนลางก็สิเห็นต้นมะม่วงเนาะค่ะเนาะ บักม่วงนี่ละ ต้นอันนี้เตี้ยๆ นี่เป็นหยังจั่งค่อยออกดอกออกผลหลาย แต่ก็เลยสิอยากถ่ายให้ท่านผู้ชมเบิ่ง มันเป็นหมากม่วงเบาภาคใต้เนาะค่ะเนาะ กินส้ม เปรี้ยว เปรี้ยวอ่อนๆ บ่ได้เปรี้ยวแบบว่ากะล่อนบ้านเฮาเด้ มันเป็นเปรี้ยวแบบพอกินพอดี ฉันก็เลยซื้อมาปลูกไว้ ปีนี้ก็ได้ผล 100 เปอร์เซ็นต์เลย เห็นบ่ เบิ่งหน่วยแต่ละพวงนี่ล่ะ จับทีคักเลยแล้ว อันนี้ห่วงหนึ่ง ช่วงหนึ่ง อันนี้ เป็นปุ่มเป็นโงนเลย เป็นตะปลูกคัก โอ้ย เป็นปุ่มเป็นโงน เป็นปุ่มเป็นโงนเลย เป็นตะปลูกคักเลย อันผู้กินผู้ทายก็น้ำลายแตกไปนำเด้นี่ น้ำลายแตก อยากกินกับแจ่วกะปิ โอ้ย อยากกินกับน้ำพริกกะปิ แล้วเบิ่ง บ่มีพลาดจักห่วงเลยนี่ เขาเอิ้นว่าช่อเลยนี่ บ่มีพลาดจักช่อเลย ดกคักดกแน่ โอ้ เข้าท่า เข้าท่า เดี๋ยวสิสั่งมาปลูกอีกอยู่ สิสั่งมาปลูกอีกจัก 10 ต้นมั้ง มันคืองามโพดโพดแท้ ปลูกอันใดก็งาม เหมือนมันเป็นนำปีว่ะ ปีนี้มันคือดกได้ดกดีแท้ละเว้ย จับเป็นตุ้มเป็นตุ้มพุ้น ทางพุ้นแฮงตะดกคัก อันนั้นมันเป็นแก้วขมิ้นเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สิถ่ายมะม่วงเบา มะม่วงเบาใต้เนาะค่ะเนาะ มะม่วงเบาใต้ เป็นมะม่วงที่กินเปรี้ยว กินกับน้ำพริกกะปิ อร่อยที่สุด คุณยายติดใจ คุณยายเลยซื้อมาปลูก คุณยายเลยซื้อมาปลูก เพราะว่ายามไปเที่ยวนี่ก็สิไปซื้อกินดีค่ะ เอา มื้อนี้ให้พบกับมะม่วงเบาภาคใต้ก่อน ค่ำพอดี เทิงเว้าเทิงน้ำลายแตก เทิงเว้าเทิงน้ำลายแตก ทั้งพูดทั้งน้ำลายแตก หน่วยใหญ่เติบแล้วทางนี้ เอา มื้อนี้พอแค่นี้ก่อนเนาะ พอบักม่วงเบาภาคใต้แค่นี้ก่อน ให้ยั่วๆ น้ำลายให้แตกซะก่อนค่ะ เอา มื้อนี้พอแค่นี้ก่อน คุณยายขอลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ ค่ะ สวัสดีค่ะ